หมุนดี
โอ้ยงามอีดีตัวล่ะ สวยจังเลย
หมุนดีหมุน
ยามเว้นแล้วมันบ่ค่อยอันนั้น
หมุนดี
บ่ค่อยเหลี่ยม
หมุน
น่านะ
เอา
หมุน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  ย่าน ย่านไฟย่านไฟ พุ่นพุ่นสีนั่นสีนี่
หมุนไปหมุนไป หมุนดีเออหมุนดี
โอ้น่ารัก
หมุน หมุนเออหมุน
ใช่ค่ะ
หมุนดี
ต้องให้พ่อคุณฝึกนั่งแล้ว
หมุนดีเออหมุนดีหมุนหมุนดีๆหน่อย หมุนดีๆหน่อยดีๆหมุนหมุน
ใช่จะต้องไปฝึกไปค่ะ
ย่านไฟ
หมุน
นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หมุน
เริ่มแล้วนี่
พอแล้วนี่ละ
<laughs>
เอาเออ
เออเก่ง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 
เออหมุน
เออหมุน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 
หมุนเออหมุนหมุนดีๆ มันอยู่ไปแสดงแสงสีเสียงแล้วความจริงมันหยาดไฟหมุนดีๆ
เอ้ยบ่ย่านเลย
คุณนะคะยินดีค่ะไม่เคยยินดีค่ะ
หมุน หมุน
หลังให้แล้ว
อยากไงพุ่นเนาะ
ใช่
บอกไม่ใช่เขียวออกแม่ หมุน
บ่มีนี่แหละน้อยสุด
เอาหมุน
เสายานแล้ว
โอ้แน่นออก
พร้อมหรือยังนี่
หมุนดี
งานวิ่งหนีพลุนี่
หมุนเออหมุนหมุนเออหมุนเออหมุนหมุนดีๆหมุนดีๆหมุนดีๆเออหมุน
บ่ทันรับรองบ่ทันได้ยินเสียงผู้อันนี้มีแต่เสียงสีซื่อๆนี่
หมุนเออหมุนหมุน
มีแต่แสงสีซื่อๆเสียงว่าท่านมา
แม่น
หมุนดีๆแม่แม
แม่นเสียงบ่ทันมา
่ หมุน
เรียวเรียว
เอาหยุดมือ
งงลายตาบ่
เรียวเลยนะคะ
นะโมงงลายตาแล้ว
สวยจังโอ้
หมุน นี่
ย่านภูมากกับไฟแมนค่ะ
หมุน
ว่าจะเอาออกไปทางไหนน้องงงงเนี่ย
หมุน หมุนดิหมุนดิ
เออสวยงามสวยงามหลาย
หมุนดิหมุนหมุน หมุนไปหมุนไปไปดิหมุนไป
งามงามงามขายค่ะดิ
หมุนไปเออหมุนไป ไปเออหมุนไปหมุนไปเออหมุนไป หมุนไปเออเออหมุนหมุนเออหมุน
ท่านผู้ชมทั้งพี่หันหน้าไปหยังพุ่น
หมุนเออหมุนหมุน หมุนไปพูดหมุนไป
เลยสวยงามค่ะ
เว้นไป เว้นไปหมุน เว้นไป
ลื่นไปเลยค่ะลื่นค่ะ
เว้นเออหมุน หมุนดีหมุนดีหมุนดี หมุนดีหมุนดี หมุนดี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 เออหมุนดี
ไม่เห็น
หมุนดีหมุนดี
เห็นแต่ไฟ
หมุนดีเออหมุนดีหมุนดีดูหนามันบ่เห็นไห้หมุนดีหมุนดีแห่แห่หมุนดีหมุนดีหมุนดี
พุ่นพุ่นพุ่นเออเก่ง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 
หมุนดีหมุนดี เออหมุนดีคอยหมุนดีเฮ็ดเฮ็ดเปิดบ่พอใจอย่างไรบ่นี่มึง เออเฮาเออ
พุ่นพุ่น
เอาหยุดหยุด หยุดเออ
เอ อ จำจำ
พอเท่านี้ละตื่นไฟไหม